ทศชาติชาดกเรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่130จากตอนที่แล้วฝ่ายพระเจ้าจุลนี พร้อมด้วยพระราชาทั้ง101พระองค์ ทอดพระเนตรเห็นว่าพราหมณ์เกวัต ยอมไหว้มโหสถจริงๆ ก็เท่ากับว่า กองทัพปัญจาลนครเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ต่างก็ทรงกลัวว่ามโหสถบัณฑิตน่ะ คงจะไม่ยอมไว้ชีวิตพระองค์เป็นแน่ ครั้นแล้วจึงต่างรีบเสด็จขึ้นมาพระที่นั่ง หนีเอาตัวรอดทันที กระบวนทัพใหญ่จึงเกิดการชุลมุนวุ่นวาย หนีกระเจิงกันไปจนคุมทัพไม่อยู่ ต่างคนต่างหนีเอาตัวรอดแบบไม่คิดชีวิต มโหสถบัณฑิต เมื่อได้รับชัยชนะอย่างงดงามในสนามธรรมยุทธ์แล้ว ก็นำขบวนทัพกลับเข้าสู่พระนคร โดยไม่ได้ติดตามกองทัพของพระเจ้าจุลนีไปแต่อย่างใด ฝ่ายพราหมณ์เกวัตก็รีบควบม้าหนีไปโดยเร็วทันที เห็นแต่เพียงพลราบที่วิ่งเตลิดเปิดเปิงอยู่ด้านหน้า จึงควบม้าตามไปทัน พลางร้องตะโกนว่า ข้าพเจ้าน่ะมิได้ไหว้มโหสถหรอก พวกท่านอย่าได้หนีไปเลย ไม่ว่าเกวัตจะตะโกนเป่าร้องอย่างไร แต่ความพยายามนั้นก็กลับไร้ผล ไม่มีใครสนใจคำร้องของพราหมณ์เกวัตเลย มิหนำซ้ำยังตะโกนด่าทอเกวัต โดยไม่มีความยำเกรง เมื่อเห็นอาการไม่สู้ดีจึงคิดว่า เราจะต้องติดตามเจ้าเหนือหัวไปให้ทัน แล้วกราบทูลอธิบายให้พระองค์ทรงทราบเรื่องราวทั้งหมด เมื่อนั้นแหละ พระองค์ก็จะทรงมีพระบรมราชโองการ ประกาศให้ทุกคนถือปฏิบัติตาม คิดดังนี้แล้ว พราหมณ์เกวัตก็รีบควบม้าเร่งตามไป มุ่งหมายประการเดียวเท่านั้นคือ จะต้องตามเสด็จพระเจ้าจุลนีให้ทัน ขณะนั้น พระเจ้าจุลนีเสด็จทรงม้าพระที่นั่ง ควบม้าด้วยฝีเท้าอันรวดเร็ว ล่วงหน้าพระราชาองค์อื่นๆ จนไม่มีผู้ใดตามทัน ครั้นพระองค์ทรงเห็นว่าเสด็จมาไกล พ้นเขตสมรภูมิแล้ว ก็ค่อยเบาพระหฤทัย จึงทรงรั้งม้าพระที่นั่ง ให้ชะลอฝีเท้าลง รอจนขบวนม้าพระที่นั่งของพระราชาทั้ง101พระองค์เสด็จมาทัน จากนั้นจึงเสด็จพระราชดำเนินต่อไปตามปกติ ฝ่ายพราหมณ์เกวัต เร่งควบม้าอย่างไม่คิดชีวิต แม้ว่าจะเหนื่อยล้าจนแทบจะทรงกายอยู่บนหลังม้าไม่ไหว แต่ก็สู้สะกดกลั้นความอ่อนระโหยนั้นไว้ จนกระทั่งสามารถฝ่าเหล่าแสนยากรทัพใหญ่ เข้าไปใกล้พระเจ้าจุลนีได้สำเร็จ ครั้นเลียบม้าของตนเข้าประชิดพระเจ้าจุลนีแล้ว จึงถือโอกาสกราบบังคมทูลว่า ขอเดชะ พระองค์ผู้เป็นที่พึ่งของข้าพระบาท ขอพระองค์ได้โปรดสดับคำทูลของข้าพระพุทธเจ้าก่อนเถิดพระพุทธเจ้าข้า พระเจ้าจุลนี ทรงทอดพระเนตรพราหมณ์เกวัต ซึ่งบัดนี้ใบหน้าและเนื้อตัว เปรอะเปื้อนไปด้วยรอยเลือด เหงื่อเม็ดโตผุดไหลโทรมกายอยู่ สีหน้าบ่งบอกว่าเหน็ดเหนื่อยแสนสาหัส พระเจ้าจุลนีทอดพระเนตรพราหมณ์เกวัต ในสภาพลำบากเช่นนั้น ก็ทรงหวนรำลึกถึงคุณความดีของพราหมณ์เกวัต ที่ได้เคยรับใช้ใกล้ชิดพระองค์มาโดยตลอด พระองค์จึงทรงรั้งม้าให้หยุด ซึ่งพระราชาทั้ง101ก็ทรงหยุดตาม แล้วมีพระราชดำรัสถามพราหมณ์เกวัตว่า ท่านอาจารย์ ได้ยืนยันกับเราไม่ใช่หรือว่า มโหสถน่ะจะเป็นผู้ปราชัย ในเลศธรรมยุทธ์ครั้งนี้ มโหสถจะต้องไหว้ท่านผู้ทรงด้วยวัยวุฒิ ตามจารีตประเพณีก่อนมิใช่หรือ แต่ครั้นเอาเข้าจริงๆเนี่ย ไฉนท่านจึงยอมไหว้มโหสถเสียล่ะ ท่านทำเช่นนี้ แล้วจะให้เราคิดว่าอย่างไร ท่านเองก็ทราบดีไม่ใช่หรือว่า ความปราชัยของท่านน่ะ ก็คือความปราชัยของกองทัพปัญจาละทั้งหมด ขอเดชะ ความจริงแล้วนะ ข้าพระองค์มิได้ไหว้มโหสถพระพุทธเจ้าข้า พราหมณ์เกวัตรีบทูลชี้แจง อย่างไรกันท่านอาจารย์ ก็เราเห็นกับตาว่าท่านน่ะ ได้ก้มลงกราบแทบเท้ามโหสถ แม้พระราชาทั้งหมดเนี่ย ต่างก็ได้เห็นเป็นประจักษ์พยานเช่นเดียวกับเรา แล้วท่านยังจะกล่าวว่าไม่ได้ไหว้มโหสถอีกหรือ พระองค์ทรงยืนยัน หามิได้พระพุทธเจ้าข้า ขอใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทน่ะ ได้โปรดทรงพิจารณาเรื่องนี้ให้ถ่องแท้ก่อนเถิดพระพุทธเจ้าข้า พราหมณ์เกวัตกราบทูลวิงวอน แต่ท่านอาจารย์ ถ้าอย่างนั้นไหนท่านจงบอกเราทีสิ ว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นน่ะมันคืออะไรกัน พระเจ้าจุลนีทรงซักถามด้วยทรงฉงนพระทัย และดูเหมือนพระองค์ก็ยังไม่ทรงแน่พระทัยเท่าใดนัก ในสิ่งที่ทรงเห็น ขอเดชะ ข้าพระองค์กล้ายืนยันว่า ไม่ได้ไหว้มโหสถจริงๆพระพุทธเจ้าข้า พราหมณ์เกวัตยืนยันหนักแน่น ครั้นแล้ว จึงย้อนเหตุการณ์ในครั้งนั้นว่า ข้าพระองค์น่ะ ได้ถูกมโหสถลวงว่าจะให้แก้วมณี แต่พอถึงคราวจะให้จริงๆนะ มโหสถก็แกล้งทำแก้วมณีตกลงสู่พื้น ข้าพระองค์จึงตัดสินใจก้มลงเก็บ ในระหว่างนั้น มโหสถก็ถือโอกาสข่มขีข้าพระองค์ตามใจชอบ ทำให้ใครๆที่ได้เห็นต่างก็เข้าใจผิดว่า ข้าพระองค์เป็นฝ่ายไหว้ตน พราหมณ์เกวัต ระลึกถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นทีไร เลือดร้อนก็สูบฉีดขึ้นหน้า สีหน้าเปลี่ยนจากระโหยโรยแรง กลับกลายเป็นขุ่นเคืองแค้นใจอย่างเห็นได้ชัด พระองค์ก็ย่อมทราบอัธยาศัยของข้าพระองค์ดีว่า มีความมั่นคงหนักแน่นเพียงไร มีหรือที่ข้าพระองค์จะกระทำสิ่งใดโดยไร้เหตุผลน่ะ คนอย่างข้าพระพุทธเจ้า ที่ไหนจะยอมน้อมตนลงไหว้มโหสถ อย่าว่าแต่จะกระทำเลย แม้เพียงแค่จะคิดน่ะ ก็มิได้เคยเลยสักครั้งเดียวพระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าคิดแล้วก็ยังแค้นใจไม่หาย ขอพระองค์ทรงอย่าได้ทรงเชื่อศัตรูเป็นอันขาด การฟังเสียงศัตรูน่ะ รังแต่จะก่อให้เกิดโทษสถานเดียว ทางที่ดี เราควรกลับไปรวมตัวกันเช่นเดิม แล้วคิดหาวิธีถล่มมิถิลานครให้สิ้นซากเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าจุลนี